สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ประสบการณ์ขนแม่ตีนลุกครับ วันนี้เป็น episode ที่ 3 นะฮะ เราจะพาทุกท่านไปเข้าสู่ เรื่องเล่าจากรุ่นพี่ของผมคนหนึ่งนะฮะ เป็นเกี่ยวกับในรั้วมหาลัยนะ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่เป็นชื่อดังของประเทศเลยนะฮะ อันดับต้นๆเลย แต่จะไม่ขอเอ่ยนะฮะว่าเป็นมหาวิทยาลัยอะไร เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นนะที่ตึกวิทยาศาสตร์แห่งหนึ่งนะฮะ ณ ห้องภาค เราจะมาเริ่มเล่าแต่ต้นเรื่องกันนะครับ ว่ารุ่นพี่คนนี้เขาไปเจออะไรกันมา เริ่มเรื่องจากรุ่นพี่คนนี้เขาได้ทำการไปเที่ยว แล้วก็ได้กลับมาจากต่างจังหวัดนะฮะ แล้วก็ยังไม่อยากกลับบ้าน เขาเลยได้ทำการไปนอนพักกับ รุ่นพี่คนหนึ่งที่อยู่ที่ห้องนี้นะฮะ ห้องภาคนี้ แล้วตอนที่เขาไปนอนนั้น เวลาที่เขาไปถึงก็เวลา 4 ทุ่มแล้ว เขาก็ได้ทำการแอบลักลอบเข้าตึกนะฮะ โดยอาศัยจังหวะที่ยามเผลอ พอยามหันไปทางนู้นเขาโยนก้อนหินไปแล้วก็ปุ๊บปุ๊บวิ่งขึ้นตึกไปเลยแต่ยามก็ไม่ทันเห็น อันนั้นยามก็จับไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วตึกเนี้ยเขาไม่ให้คนนอกเข้านอกจากคนที่อยู่ภายในคณะเท่านั้นครับ แล้วรุ่นพี่ผมคนนี้เขา อยากขึ้นไปหาเพื่อนเขาแหละ เขาเลยวิ่งปรูดขึ้นไป โดยที่ยามก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน ก็หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้แค่ขึ้นไปแค่คนเดียวครับ เขาขึ้นไปกับเพื่อนๆเขาอีก 2-3 คน เขาก็ขึ้นไปปาร์ตี้มั่วสุมกันนะฮะ ก็แบบมีทั้งสูบบุหรี่ มีทั้งกินเบียร์บนตึกด้วย ก็สร้างความรำคาญและเสียงดังให้กับ เพื่อนเขาที่ทำโปรเจกต์อยู่ในห้องนั้นนะฮะ <laughs> เพื่อนแกก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมก็ไม่เข้าใจเพื่อนแกใจดีจังให้ไปนั่งกินเหล้าสูบบุหรี่ในแถวนั้น ก็เรื่องราวมันยังไม่เริ่มจากตรงนั้นครับ ก็ในคืนแรก มันก็ผ่านไปด้วยดีใช่ไหมพวกแกไม่เจออะไร เพราะว่าพวกแกมาเยอะผีอาจจะกลัวอะไรเงี้ยไม่กล้าเล่นงานพวกแก แล้วจากนั้นในคืนถัดมา เหมือนเดิมครับ รุ่นพี่ของคนนี้ แกก็ไปอีกแล้วด้วยความเหงาของแก แกก็ไปครับ ไปหาเพื่อนแกอีกที่คณะภาคคณะนี้ คราวนี้แกก็เหมือนเดิมครับ พอยามหันไปทางซ้ายปุ๊บแกโยนก้อนหินไปทางปุ๊บยามหันไปมองปุ๊บไม่เจอแล้วแกก็วิ่งขึ้นตึกเหมือนเดิมฮะใช้มุกเดิมแล้วยามแม่งก็หลงกลเดิมเหมือนตลอดเลยฮะ ตึกนี้แม่งยามแม่งห่วยชิบหายขโมยได้นะกางเกงใน แต่ไม่ใช่มันเป็นตึกวิทย์มันไม่มีกางเกงในให้ขโมย <laughs> โอเค มาเล่ากันต่อครับ ก็หลังจากรุ่นพี่ผมครั้งนี้เขาแกมาคนเดียวครับมาขึ้นไปอยู่กับเพื่อนแกในห้องภาค เพื่อนแกก็นั่งทำโปรเจกต์ไป ส่วนตัวแกก็นั่งเล่นมือถือไป แล้ว มีอยู่สักพักหนึ่ง ระหว่างที่แกเล่นมือถือกับรุ่นพี่แกทำงานโปรเจกต์อยู่ในห้อง มีเสียงคนกดนะฮะ กดรหัสเพื่อที่จะเข้าห้องครับหรือไม่ก็สแกนลายนิ้วมือมันมี2แบบนะฮะ แต่ว่ามันเป็นเสียงแบบสแกนลายนิ้วมือครับ ครั้งนี้กดลงไปปุ๊บ ตึ๊ดตึ๊ด ไม่ผ่านค่ะ ครั้งแรกพวกพี่แกก็มองหาใครวะ หันไปมองที่ประตูไม่เจอใครครับ แกไม่สนใจอะไรสักพัก ผ่านไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะก็มีเสียงตึ๊ดตึ๊ดไม่ผ่านค่ะ แกก็เริ่มใจเสียแล้วแกพวกสองคนก็เลยแบบออกไปดูครับหน้าประตู หาออกไปมองสรุปไม่มีใครครับในบริเวณนั้นไม่มีใครอยู่เลย พวกแกสองคนก็เริ่มตกใจละเฮ้ย มันเป็นเรื่องอะไรกันแน่แล้วเนี่ย พวกแกสองคนก็เริ่มแบบเริ่มใจไม่ดีละ แล้วด้วยความที่ใจไม่ดีพวกแกเลยปวดเยี่ยวแล้วก็เลยพากันไปห้องน้ำอะ พอไปถึงห้องน้ำปุ๊บพวกแกก็ทำธุรกิจธุระอะไรของพวกแกในห้องน้ำไปแต่สักพักฮะ สักพักใหญ่ๆเลยนะใหญ่ๆเลย <laughs> มันมีคนเดินมาครับในระหว่างที่พวกแกทำธุระอยู่ในห้องน้ำมีคนเดินมาหน้าห้อง ตึก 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 พวกแกสองคนก็เงียบนะฮะพวกพี่ที่เขาเล่าบอกว่าเขาเงียบ แล้วแบบจนได้ยินเสียงน้ำไหลจุ๊บ ตึงตึงแล้วก็เสียงนาฬิกาข้อมือดัง แบบได้ยินเสียงชัดเจนเลยครับเพราะว่าพวกแกแบบไม่คิดว่าจะมีใครมาเดินนะตึกตึกนี้ในเวลากลางคืนนะฮะ เพราะปกติแล้วแกรู้ว่าเพื่อนแกก็ไม่มีใครมาแน่นอนเพราะว่าน่าจะมีแค่แกสองคน ก็คือแกก็เดิน ไอ้คนที่เดินอย่างเงี้ยเขาก็เดินอย่างเงี้ยเดินวนรอพวกแกออกมา แต่ด้วยความฉลาดของรุ่นพี่ครับ รุ่นพี่ผมแกก็ก้มลงไปมองปุ๊บ ไม่มีขา แกก็ใจเสียแล้วคราวนี้แกก็แบบนิ่งนะนิ่งแกก็ไม่พูดอะไร เพราะว่าแกน่าจะรู้ว่าเพื่อนแกก็คงรู้ว่า มันคงมีอะไรแล้วล่ะ แกก็เงียบครับแล้วพักก็ผ่านไปไอ้เสียงฝีตีนหายไปปุ๊บแกก็รีบออกมาจากห้องน้ำทั้งคู่เลยฮะกลับเข้าห้องผ้าครับโอ้โหนั่งคุมโปงเลยใส่ แกบอกว่าแกกลัวมากฮะ เพราะว่าแกรู้ว่าตึกตึกนี้มันมีเรื่องมาก่อนฮะ เรื่องมันก็แบบว่าเริ่มต้นว่าเมื่อก่อนนะฮะมันมีนักศึกษานิสิตแพทย์คนหนึ่ง เขาต้องการที่จะได้แบบเกียรตินิยมเหรียญทองอันดับหนึ่ง แต่ว่าพอปี4เทอมสุดท้ายอะฮะ แกดันพลาดฮะแก ทำให้ได้มาเกรด B มา1ตัว ทำให้เกรดที่แบบโดยรวมมันออกมามันไม่ได้ 4.00 มันได้เป็น 3.98 คือมันไม่ได้ 4 แล้วคราวนี้เขาก็จะไม่ได้เกรดนิยมก็คือแบบเหรียญทองอ่ะแกไม่ได้เหรียญทองแต่เกรดนิยมอาจจะได้อยู่แล้ว แล้วแกก็เครียดนะด้วยความที่ว่าแกเป็นคนที่แบบ perfect แกต้องแบบเป๊ะๆทุกอย่างต้อง A นะจบมาต้อง4เท่านั้น แกเลยเกิดความเครียดนะความกดดันทางบ้านหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ดูจากในข่าวแกบอกว่าความกดดันทางบ้านอาจจะไม่มีเป็นความกดดันของตัวแกเองนะที่แบบอยากจะทำให้ perfect ที่สุด จากนั้น แกก็เลยเดินขึ้นไปบนที่ตึกคณะวิทย์เนี่ยนะฮะ แล้วก็ทำการโดดจากชั้น4ลงมาตายที่ชั้น1ฮะ แต่ว่าไอ้ตึกที่รุ่นพี่ผมอยู่อ่ะเขาอยู่ชั้น8ในห้องนะชั้น8แต่ผีตามขึ้นไปหลอกชั้น8เลยแต่ชั้น4อ่ะคิดดูแล้วแม่งเฮี้ยนคือเหมือนแบบเขาเอาทั้งตึก แล้วคือไอ้ตึกเนี้ยทุกๆปีจะมีคนตาย1คนนะฮะ จากเด็กคณะไหนก็ไม่รู้แหละฮะแต่มาตายกันที่ตึกนี้ เขาเรียกว่าตัวตายตัวแทนนะฮะ ทุกปีเลยจะเกิดขึ้น มันจะเป็นข่าวหน้าหนึ่งในทุกๆปีเลยฮะ ถ้าพูดเอาจริงๆไอ้การโดดตึกตายเพราะว่าความเครียดจากการเรียนเนี่ยไม่ได้มีแค่มหาลัยชั้นนำอย่างเดียวฮะ มหาลัยที่แบบอยู่แบบไม่ชั้นนำชื่อรองๆมาก็มีนะฮะแต่เราขอไม่เอ่ยชื่อเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า มันออกข่าวหน้าหนึ่งนะฮะทุกๆปีมันจะมีอย่างนี้ทุกปีเวลาแบบเด็กใกล้จบแล้ว เหมือนแบบมีคนเอาวิญญาณเข้าไปหรือแบบความเครียดมาสะสม ผมไม่อยากโทษเรื่องวิญญาณนะผมอยากให้โทษเรื่องสภาวะแวดล้อมของละแวกตัวเขาเองมากกว่า บางคนแบบว่าตัวกูเนี่ยไม่เก่งเลยแต่เก่งเรื่องเรียนก็อยากจะทำให้ดีที่สุด อยากให้คนนู้นเขาชื่นชมอยากให้พ่อแม่เขาดีใจ อยากให้คนนู้นเคารพนับถือไม่อยากโดนแกล้ง มันบางส่วนอาจจะเกิดจากการบูลลี่อาจจะเกิดจากความกดดันของผู้ปกครองก็เป็นไปได้นะฮะ เพราะบางคนเขาก็ไม่รู้ครับมีปัญหาอะไรอยู่ๆโดดไปเราก็ไม่รู้ไม่ทราบสาเหตุ แล้วส่วนใหญ่คนที่โดดไปเนี่ย บางคนก็แบบเป็นพวกแบบเด็กเนิร์ดเลย ไม่ค่อยมีเพื่อนคนก็เลยไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมถึงไปโดดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนะฮะ ผมขอพูดเลยนะว่าเรื่องการเรียนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตนะฮะ แต่ เราก็ไม่ควรจะตั้งใจโฟกัสแบบเอ้ยเราต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะมันจะเป็นการกดดันตัวเองครับเราต้องมีการรีแลกซ์ผ่อนคลายบ้าง เพื่อไม่ให้เกิดการแบบตึงเครียดเกินไปนะฮะแทนที่เราจะแบบ จบมาอาจจะไม่ได้เกียรตินิยมนะแต่คุณได้ไปทำงานในที่ดีๆที่แบบเหมือนเดิมแต่คุณตั้งใจไว้ กับคุณต้องมาพลาดเพราะความเสียใจเพราะว่าไอ้คุณพลาดไปแค่หนึ่งตัวคุณไม่ได้เกียรตินิยมคุณไม่ได้เหรียญทอง มาโดดตึกจบเลยนะฮะ ตลอดที่คุณเรียนมาฮะอายุ20กว่าปีเนี่ยคุณเรียนมาเพื่ออะไรคุณมาเพื่อโดดตึกตายแค่วันเดียว หรือคุณจะมาเพื่อจบไปเพื่อทำงานแล้วไปประกอบอาชีพมาเลี้ยงดูพ่อแม่ต่อฮะ คุณจะต้องเลือกนะฮะ คิดเอาเองนะฮะเพราะว่าคนที่เรียนจบระดับปริญญาตรีนี่คือต้องคิดได้แล้วครับว่า ระหว่าง ความเครียดของตัวเองแล้วก็อนาคตของตัวเองจะเลือกไปในทางไหนต้องคิดเอาเองนะฮะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรนะฮะอยากให้น้องๆเพื่อนๆทุกคนคิดดีๆก่อนนะครับ การฆ่าตัวตายนี่เป็นบาปหนักนะฮะ ตกนรกไปนี่ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยนะฮะ ต้องวนเวียนอย่างนั้นชดใช้กรรมโดยการโดดตึกไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นมันถึงมีเหตุการณ์ที่แบบว่ามีคนไปพบเจอนิสิตโดดตึกซ้ำๆซากๆเพราะว่าเขายังมีภาวะพะวง แล้วก็มันเป็นเวรกรรมครับมันยังไม่ถึงอายุไข เขาเลยจะต้องทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆจนถึงอายุไขเขาแล้วก็ลงไปชดใช้ในนรกนะฮะ เพราะฉะนั้นการฆ่าตัวตายไม่ใช่ทางออกทุกอย่างนะฮะไม่ว่าคุณจะเครียดแค่ไหนเศรษฐกิจจะแย่ยังไง อยากให้ทุกคนลองหาอะไรผ่อนคลายนะอย่างตัวผมเองเล่นบาสครับเล่นทุกวันเลยไม่เครียดที่อะไรเลยเรียนก็ไม่เอา <laughs> ก็คงที่วันที่3ฮะเรียนก็แบบส่วนเรียนแต่เล่นก็ส่วนเล่นนะ คือเราทำงานเราเล่นผมก็ทั้งขับแก๊ปทำอะไรไปด้วย ไม่พยายามไม่เครียดนะฮะทำยังไงก็ได้ไม่ให้เครียดคือถ้าเรายิ่งเครียดมันจะทำให้ชีวิตไม่มีความสุขฮะเกิดมาทั้งที อยากทำอะไรทำให้เต็มที่ฮะอยากมีความสุขอะไรลองทำฮะ อะไรไม่เคยลองลองดูครับ โอเคครับก็วันนี้ขอจบสำหรับการเล่าเรื่องเพียงแค่นี้นะฮะไม่รู้ว่าวันนี้น่ากลัวแค่ไหนนะฮะก็ ฝากขอบเพื่อนๆทุกคนนะฮะฝากกดไลค์และกด Subscribe และติดตามกดแชร์ไว้ด้วยก็ดีนะครับ โอเคครับถ้างั้นวันนี้ไปแล้วครับวันหน้าเป็นเรื่องไหนหรืออยากให้เล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs>